ความกรุณาปิดผมไปทุกทุกหน้า เดี๋ยวให้ท่านนายอำเภอก่อนแล้วก็พวกเรานั่งตัวตรงๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆทำสมาธิ ให้จิตใจแน่วแน่ ตั้งสติระลึกถึงพ่อแม่ ระลึกถึงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามา แผ่บุญกุศลให้กับพ่อแม่ด้วยปู่ย่าตายายด้วย ที่ได้เลี้ยงดูเรามาวันนี้ จะได้มีโอกาส เข้าสู่เพศแห่งความเป็นสามเณร ในการบรรพชา เพื่อเป็นการ ให้บุญกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและที่สำคัญคือเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ให้กับพระเจ้าอยู่หัว เยี่ยบัวเพื่อไปเยี่ยบัวเพื่อไปเดี๋ยวขอคิวสกอนเพื่อไป เออเดี๋ยวเพื่อไปเด้อเดี๋ยวพาไป เออ เยี่ยบัวก็ต้องพี่ เยี่ยบัวไปหาคุณนรินทร์ อ่า เอาค่อยๆเรียงรับไป เดี๋ยวหมดคิวสักวันจะไปเขาก็ต้องเฝ้าเขาต้องเฝ้ากันไกลก็หลาย เออเยี่ยบัวเอ้ยเห็นงูบัวเลย เออไป ให้ลูกให้หลานเอาดิ ลุกขึ้นได้บ่ เอาถือกระตั้งมาไปนั่งนี่นี่นี่ตรงนี้ ระวังเด้อ เออเออก้มลงลูกก้มลงก้มไปบ่หลายดอก เออเอาพ่อถือดีดี ก้มลงลูกก้มลงแห้งเออ เออตั้งใจลูก ได้ตั้งจิตตั้งใจทำใจยิ้มยิ้ม ทำหน้าตายิ้มยิ้มจะได้เบิกบาน ทำอารมณ์ให้สว่างเอาไว้ เออใบบัวไปก่อนครับเอาใบบัว เทียนใบบัวบัวมีใบบัวอีกบัวเอาไม่เป็นไรครับ